ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมนนท์เอง วันนี้ดูดีดาพิเศษเพราะว่า นี่ ไนกี้ เจอไนกี้ เฮ้ย ที่ผมเล่นลิลลี่ เพราะว่า skill มัน ลิลลี่อ่ะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามตก landmark แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เอฟเฟกต์พื้นที่ผี พื้นที่ผีอ่ะ ทำดาบไนกี้หาย แล้วผมขำมาก เราเป็นสายวิกนะ เพราะฉะนั้น เออ เราเป็นสายวิก ให้คุณไนกี้เขาได้เฉิดฉายหน่อยไหม เอาเป็นว่า อ่างั้น ไปให้คุณไนกี้เขาได้เล่นไหนแล้วกันนะ เราจบได้แต่เราไม่จบนะ เราเจอตัวแล้วนานๆทีดับมั่น ไหนขอดูหน่อยซิว่าเธอจะแค่ไหนกันเชียว ตราบใดที่ไม่เจอไนกี้ใส่ คอสตูมก็ มีโอกาสชนะ ย้ำว่ามีโอกาส เอ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รักฉัน ตกเมืองเก่งมาก ดาบหาย เดี๋ยวมีหุ่นไลกาไหมอะ ไม่มีใช่ไหม จะทอยสิบสองเหรอ จะวิฉันเหรอ ไนกี้ เธอจะวิฉันเหรอ ไม่ใช่ไหม ไนกี้เหมือนจะวิฉันเลย สงสัยคิดมาก คิดไปเอง ใช่ ต้องใช่แน่ๆ ต้องคิดไปเองแน่ๆ เหมือนรู้ว่าวาร์ปจะไม่ติดอะ วางดักหน้าด้วย จบเลยแล้วกันนะ เพราะว่า ขอบคุณที่เป็น เอ่อ คอนเทนต์นะไนกี้ <gasps> แรงมาก เรื่องนี้นนท์จะไม่เสี่ยง ไม่ได้เบิ้ลด้วย แอปเพก เจ็ตแพ็คไม่ติด มันเริ่มแล้ว ความ น่ากำหมัดของลิของไนกี้เริ่มแล้ว อ๋อ เขาซื้อเมืองเราได้เนี่ยลืมเลย อะ อะ พื้นที่โล่งไม่ติด อ้าว ฉันคิดนะเนี่ย เออ ต้องรีบจบละ ไนกี้มันเริ่มเหลี่ยมแล้ว เขาน่าจะใส่ปืนไข่มุกแต่ว่าเขาน่าจะไม่มี น่าจะ บัตรเอ้ย หมวกหมดยังยังเหลือครั้งหนึ่ง ฉันต้องชนะ หมวกไม่ติด หมวกก็คือแกงมาก ทำไมต้องวาร์ปไปไกลขนาดนั้นอะไรไนกี้ เธอเธอเป็นบอทเหรอ สามสิบห้าเก้าสามสิบห้าห้าเอ๊ะเอ๊ะ ไม่น่าใช่นะเธอมีหมวกทดลองด้วยอะ ถ้าเชิญอีกกรีดนะ อะไรอ่ะ ฉันผิดอะไรฉัน ฉันเหลือหนึ่งครั้งนะ ว่าเก่งมาก อะไรไม่รู้จบแล้ว ขอขอบคุณพระเจ้าขอขอบคุณลิลลี่ที่เมตตาฉัน ให้ฉันทอยเบิ้ลสองได้ไม่งั้นฉันจะขิด <sighs> ไนกี้น่ากลัวจัง อภินิหารไนกี้หมวกไม่ติดไม่ติดสองครั้งงงมากทั้งที่เหลือครั้งหนึ่ง <sighs> เอาล่ะก็ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไป ก็อีเวนต์หมดวันพฤหัสนี้นะ วันอังคารเอ๊ะ หมดวันที่สี่วันที่สี่วันพฤหัสปะวะน่าจะใช่นะน่าจะรีพร้อมกับ อี เซเว่น พอดี หรือวันพุธนะ วันที่สี่เอาวันพุธโอเค งั้นก็พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีคลิปสุ่มไหมเพราะว่า เห็นเพชรนั่นไหมล่ะ คือถ้าเพชรนั่นอะปิดได้กรีดนะ เอาล่ะก็หวังว่าจะได้พบกันในคลิปสุ่มไนกี้นะครับบ๊ายบาย